สาวเอื้อย
ตายเรียกหนอ
อืม
อืม
บุญห่อข้าวอีกมื้ออื่น
หากอัน
มื้อนี้ก็แม่
หากมัน
สบาย
มื้ออื่น
งัวน้อย
ดีพี่น้อง
ก็แม่
มันแล้วบ่อยากงาม
กินข้าว
อืม
มันบ่อยากงามมันอยากแล้ว
เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ของมันงัวน้อย
อืม
เจ้าบ่ได้กินเหรอ
อืม โอ้ย
พ่อบ่ห้ำหัวไปครัวนะบ่เจ้า
อ่าอ่าเสียงก็มาลมคุ้ยพุ่น
สบายดี
เออ
บ่งานทำมา
สบายดีพี่น้อง
อืม สบายดีพี่น้องพวกเรา
แม่ลูกสิว่าให้ฟัง
โอ้ยแม่เอ้ยคิดซะก่อนดูแม่
อันอันว่างซะก่อนเด้อ
บัดแล้วจังเว้ากัน
ว่างซะก่อน คอยสิว่างเด้อ
เสียงอีหยังอีกอย่าง
ไผก็ห่อนี่
คอยสิว่างซะก่อนเด้อคอยสิว่างซะก่อนเด้อ
แม่
โดย
อีแม่ อีแม่รู้สึกหยังอยู่บ่เมื่อวานนี้
ฮะแม่ละสิมีสมออยู่
ผีอำมาในป่าน่ะอีแม่บ่รู้เมื่อบ่
ผีอามโนนี่
อืม
อันอะไร
เออ
สปอร์ตมันจะว่า
เมื่อวานเนี่ยเราลืมเว้าสู่ฟัง ที่ไปหาหน่อไม้ไร่เมื่อวานพี่น้อง
ลงไปในวัง
ห้อง
ห้อง
ห้องทางใดบ่เอ่ย
เราสัมผัสได้ว่ามันบ่แม่นเครือเขาหลง
โอแม่นัวบ่ได้ข้ามเครือ ว่ากาเทศ
ผีอำมันแน่นอนว่ะเป็นจัง
อ้าว่ามันบ่มีนัวละ
ในห้อง
แล้วมันแม่อี
โทษแม่
โดย
แคทก็เอิ้นบ่แคท
เอิ้น
เอิ้น
โอ้ยมักนาวลูก
บ่ได้ยินเสียงไผเลย
อืม อีแม่ก็เอิ้น
เออแม่ก็เอิ้น
เอิ้นอ้าอาก็บ่อาแล้วอ้าอีแม่อีนี่
อีลอ ย
ปะเอื้อยปะเอื้อยก็มิดช่อยม้อย
อ่า
เอิ้นไผก็คืออยู่ซื่อๆอยู่
เห็นกันล่าสุด ก็เลยแยก
อ่ะนั่งลงลูกนั่งลง
เฮ็ดก็ล่าสุดก็ลงไปในข้างหัวเขาแล้วแล้วก็เอออา
อันนี้เนี่ยความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้อง
ก็ย่างลงไปในหั้นแล้วก็
โดย
ย่างลับไปลับมาลับไปลับมาหั่นน่ะ
ลอยลอยเข่งๆอยู่
อ้าวคืออยากอาเทนอยู่ในนี่ย่างอ้าว
โทรไปก็บ่ติด
อยู่ใน
อืม
ย่างไปอ้าวย่างมาบ่กกไม้ตัวเก่าอีก
คลิปเฮาเด้ดำเห็นกูอยู่ ส่องมาดู
แค่ว่าเพื่อนอยู่ในใกล้ๆกันหนึ่งเนาะห้องก็สมควรคาน
แม่น
มันบ่ได้ยินเลย
แม่น
โทรไปก็บ่ติดอยู่บ่
โทรไปก็บ่
อ้าวโทรมาก็ยังบ่ติด
นี่ กูน่ะอยู่จังซี่
เออ
และบักดำแม่บักเทน
อืม
อยู่วางเป็ดหั่นน่ะกะอีเอื้อยอยู่ในกลุ่มนั่นน่ะ
อยู่นั่นแหละ
อืม
แล้วก็เว้ากับอาเทนโอ๊ยอา
แล้วตามล้างมากกับแม่แม่บักต้า
ก็ย่างลงไปในหั้น
อ่า
มา
ก็เห็นอยู่ดอกเขาเว้านี่มันอยู่ในดอนอันนี้ก็ได้เห็นอยู่ดอกเขาเว้านะดอนดอนใกล้ๆพันห้อง
ก็ของเว้ากับอาเทนอยู่ในหั้นน่ะเนาะ
อืม
ห้องอีลอยแต่ว่า
ใกล้ๆบ่ต้องเก็บเห็ดปวกเด้อ
บ่ได้ยินเลย
บ่แต่ลูกบ่เว้าตอนอยู่นะหั่นน่ะ
อืม
อืม
แล้วลูกมาน่ะลูกว่า
บ่ได้ยินเลย
บ่แม่นดอกเครือเข้าลง ผีอำมันแน่นอนบ่
มันมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งต้น
อ่า
ก็สิว่าผีอำนี่
ใหญ่
เฮาก็บ่ฮู้ว่าเนาะแบบ
เออโดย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  เดี๋ยวพอจะห้องบ่คานห้องบ่ปาก
อันลูกแล้วว่าวานเอียนี่มันห้องแลมันบ่ได้
แล้วบัดนี้
บ่แม่ยายบ่กินดอกแม่เฮ็ดให้ลูกกินดอก
คานได้ หาแล้วก็ว่าแน่นี่เนาะ
แม่ลูกเราว่า
อืม
ก็ต้องย่างมาเช้าคนหนึ่งครับ
ลูกเราว่าผีน่ะมันย้านเสียงลูกหรือว่ามันแบบ เฮาบ่มีของรักษาแล้วหั้นเด้
เออแม่นะแบบนี้ปกปักรักษาเนาะมันก็มีห่วงมีห่าง
แม่น
อ้าวไปบ่ได้ลบหลู่เนาะเขาก็ยังว่า
แม่น
พอ
เอาก็ไปด้วยดี
ให้
ทำอิฐเราก็ให้คนอื่นเอิ้นพี่น้องเอ้ยเราให้คนอื่นเอิ้น
ที่อยู่ โดย
บ่ได้
ต้อง
โทรไปก็บ่ติด
มันบลาสัตว์เชิงว่า
ความคิดนะ
มันบ่มีสัญญาณจัง
ความคิดนะป่าตอนนั้นมันรก
มันเกินสมมติก็จะบ่ได้ป่ามันก็
อย่างที่หนึ่งนะ
แล้วมันก็เป็นโคตร
อย่างที่หนึ่งน่ะย้านงูแหม
แม่มันโหกกระเดีย
อย่างมัน
มันเป็นถามเลย
ดอกเนาะ แม่
แต่ว่ามึง อย่าเด็ดขาดแบบนี้นะ
อย่าไป
เวลาไปแบบนั้นนะ
อย่าไปไกลหมู่เนาะ
เห็นว่าเห็นว่าปีงวดก่อนที่ไปกับพี่หน่อยห้องจะตายสิยั่งนะ
เข้าไปแล้วก็ลงนะฮะ
ห้องหากินหน่อยนะ
อืม
ห้องจะป่าขี้ติ
บ่ตัวเราเองนี่เราบ่ย้านดอกแหมเพราะว่าเรา เราบ่ได้คิดย้านอยู่แล้วเดะ
เออ แม่นะก็บ่ได้เห็นคือญาติกลัวแม่คือกันนั่นแหละ
แม่นคันแม่นมันมีงูมันก็สิเป็นงูเจ้าที่นั่นแหละ
ที่แรก
เราบ่ได้คิดย้านเราบ่ได้คิดอิหยังจักดี้เดะ
อ่า อืม
คนอื่นนั่นเราคิดนำแบบว่าเวลาเข้าป่ารกรกแบบนี้เดะ
แม่น
อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้พี่น้อง
เวลา เวลาเขาป่านะเขาขอเพิ่น
แม่นบ่แม่นลูกเลย
แล้วมึงรู้สึกแนวใดในตัวมึงน่ะมื้อวาน
ก็เฉยๆได้ครับ
สั่นเลยเฮาสิไม่สิดีตาเฮาบ่
ก็ว่า
แล้วมึงร้องหาไผแหน่
ห้องอาก็เฉยห้องอีแม่ก็เฉย
บ่
แม่
ห้อง
บ่เชื่อเด้
มันอยู่ในใกล้ใกล้
เอื้อเฉยก็เฉย
บ่เชื่อเด้แม่ก็บ่ได้ยินเนาะซะ
เอา
แม่มันอยู่ใน
เนาะ
ไปหา
ใกล้ใกล้แล้วซุมเราบ่ได้ยินบัดนี้
เออ
มึงลูกอีแม่วะ
หมู่ หมู่กันย่างแซวๆ
ส่ำใด
อืม
กูดกายลงมา
เออ
เข้าไปในห้างกับอาเทนนะ
หากได้ยินอยู่ดอกโอ๊ยนี่มันอยู่นี่ใกล้ๆอยู่นี่ดอดอันนี้ว่าสินะและอีลอยก็สะเมาะอยู่
ไปเออบอกใจว่า มันได้ไม่เฒ่าขึ้นไปโน่นนี่แหละเที่ยงมอมเฒ่าหมด
เออ
เอากับตัดออกมา ออกมา
ยังอยู่รู
อืม
ลูกน่ะจื้ออยู่เพราะว่า ตอนไปกับเจนาตาลีเด้
เออใจเสร็จ
กะทะลุมันอาหาร มันก็แม่นโลดแนมแนมมามันก็เห็นกกบกใหญ่ แนมไปจั่งซี้
เออ
นี่ส่ำต้นแฮนน่ะแม่
เออ
ต้นแฮนของพ่ออีแม่น่ะ
เตียงนะ
เออนี่บ่
บ่บกใหญ่
มันก็แนมเห็น
อืมมา
เนี่ยเพียนได้กกบก
อืม
ดำน้อยกูว่าหาน้ำมันพืชมาให้คุณเบิดแล้วนั่น
เออแป๊บนึง
แล้วห้องอันนี้
ใส่
ลูกเราว่าผีอำมัน
มันอยู่นี่
ใส่อันนี้เลย
จันแม่น
เจ้าที่
ก็แม่น
ลูกร้องบาดเดียวบ่เห็นบ่อีเอื้อย
อ่า
มันขาดโลด
อ้าว
ฮะเห็นบ่ฮะแล้วว่า
เออ
แบบว่าเสียงเราส่งมันเป็นแบบ
ว่าเออ
เออ
คือมันก็สิแจ้งโคกนะคือสิแม่น
อันที่แม่นแบบอีนายทุ่มพี่พืช
หากเสียงกูน่ะมึงได้ยินคักปานหยัง
เพราะนี่บ่ ปะ
ได้ยินเสียง
เนี่ยพอกล้ามาว่า
แล้วเบิ่ง
เสียงอีแม่เด้
อีทุ่มนี่
เสียงแม่น่ะบ่ได้ยิน
มึงดูอี
ป
เลย
แม่อีแม่เอิ้นบัก
าติ
ห้องเย็นปากขี้
ดังๆ
แม่ละอีลอย
จีก
สองเทื่ออีแม่เอิ้นนะ
เออ
นั่งกินลูกหลานนั่งกินอ้ายบ่
ด้วย
อย่าไปอย่าไปบัดนี้
ได้พูด
ย่างกลับไปกลับมาอยู่
ไปส่งคือบัดเดียวผัด
ยับอีแม่วะ
อ๋อดูถ้วย
เออ
ของรู้อยู่ของมันก็ตามหลังมา
เออป้องไว้ลูกป้องไว้
อืม อย่าไปอย่าไปว่าสิละมาส่งคือบัดเอออยู่บ่ปาดอยู่บ่ปะคือบ่ได้
เออเออ
ไปหาหน่อไม้ไล่จนผีอำ
กิน โอ้ยเฮียเฮียลูก
กะ
ปะคือบ่ได้ไกลฮะใด
มันผันซึ่งลึงซิงลิงอยู่แล้วอีนี่นะ
เออ
มันบ่ได้ไกลฮะน่ะคงมันเป็นโค้งโค้งเดียวนะฮะน่ะ
มากินกระป้องไว้นี่แล้วลูกบ่ไหลไปใส่ หึ
ดามนะซ้ายมึงเปิดนะ
อ้ายบ่อยู่ลูกอ้ายอยู่เทิงบ่
นะซ้ายของกู
เดี๋ยวแป๊บนึงให้ยินให้มันเต็มก่อน
อานะ
อืม
มันมันอยากลอยนะเบิ่งทรง
เอออันนี้เห็นบอกมันมันอยากเสื่องมันอยากมันเสื่อง
แม่นมันอยากเสื่องมันอยากเสื่อง
เห็นบอกมันบ่แล้วมันอยากเอาแป้งเสื่องไว้เห็นบอกเขาเจ้าว่าผีเสื่องผีเสื่องฮะ แค่ไปประหาก็บ่เห็นแล้วมันเชื่อง มันอยากเฮ็ดแบบนั้นแหละ
บ่ ตอนนางไปอยู่ใช่ไหมตะกี้คือว่า
อืมโดนไผห้องหางเนาะ
น้องห้องหาน้องหา
อืม
มันเสียงอิ่มน้องคองเหรอ
อ่า
มันเสื่องไปแม่ตอนนั้นนะ
จักเชื่องไผเนาะ
ตอนยังน้อยนะคือจังหวะได้ยินอยู่
เออสูตร
แล้วก็ก่อไผ่อัน
อัน มันเชื่องลูกจันพอดอน
ก่อไผ่มันก็บี้ตะกี้
บักอีหยังเนาะลืมซะ
เก็บไปใส่ทึ่งน้ำเอิญ
บักซิดา บักซิดาลูกจันพอดอน
บ่บ่
ลาพูนพูนไปอยู่โสคุมเล็กพุ่นได้
แล้วบ่ได้เว้าเมื่อวานนี่พี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในเขตเขาเด้
แม่มันอยู่เขียน
ก็เลยบ่กล้าเว้า
มันอยู่เขียน
เนาะแม่
แม่นะก็บ่อยากเว่ามันอยู่เขียน
แม่น
งูเขียวได้ใจจะตื่น
นอนไปมาบอกใจตื่นงูเขียวอีก
เออเจ้าน่ะ ผู้ผิดเอาก็แล้ว
มันอยู่ในเขตเขาเราเลยบ่อยากเว้า
เออก็บ่ได้บ่อยากจ่าย
มาเลยเว้าเมื่อคืนนี้อีเอื้อยนี่ผีอำว่ะ
บ่แม่นอื่นอันใจบ่
ไปสิเสื่องหมอ
เน่าเห็นบ่
ขนาดโทรไปยังบ่ติด
บอกมาไปผู้เดียว
โทรหาก็บ่บ่ได้บ่ได้มีสายเข้าเลยได้
เออ
อืมกูก็โทรหาบ่ติดโทรทางเบอร์
บ่มี
มันมีสัญญาณอยู่
บ่มีเบอร์เข้าจักเบอร์
ในป่านั่นน่ะมีอยู่
บ่มีเบอร์เข้าจักเบอร์เลยหั้นน่ะ
และแม่ก็โทร
หมายถึงสัญญาณโทรได้พี่น้อง
มันมันเฮ็ดได้เบิดแล้วเนาะผี
สัญญาณทีมมันน่ะ
อ๋อ
มันก็บ่อยากให้มันเฮ็ดบ่มันโทรก็ยังได้
จะมาคิดอยู่ย้านก็ย้านงูหั้นแหละ
เออ
ย้านงู
มันเป็นมันเป็นห้องน่ะ
มันเป็นห้องนะหั้นน่ะ
น่ะมันเป็นห้องเคลื่อนห้องอัน
ฮะ
ภายภายจีดำน่ะห้องง่ายและ
เออมันเป็นห้อง
ห้องเถียงนั่นแม่เฒ่าบักมอดน่ะห้องหนึ่ง
ห้องมืด
โอ้มันเป็นสองห้องบ่อยู่นะหั่น
แม่น ห้องตัวในป่าหกน่ะห้องหนึ่งแล้วอีแม่โง่คืนหั้นเด้
อืม เออ
อีแม่ย่างโค้งไปได้น่ะที่จริงน่ะลูกตัดมาหั้นน่ะเห็นบ่มันก็ตกเลย
บ่
มันเป็นโค้งนะนะ
อา
วนในหว่างโค้งนั่นเองแม่
บ่อยแม่มันก็มีมันก็มีครู
บ่
โค้งวางทางเราขี่รถลงกับไปหามันเป็นโค้งดิโ
ที่แล้วเนาะ เจ้าที่เพิ่นก็ได้
เออ
ค้ง โค้งแบบนี้
มันเป็นโค้งนะหั่นบ่
มันเป็นวงวนในนี่เถียงเขาอยู่นี่มันก็โค้งกว้าง
เออ แม่ก็ลำบ่มีหวยมีห้องมีห้องสินะ
นี่
มีห้องมันก็สิลงมันมันมีสองห้อง
โอ้โฮ
ก็ห้องแรกเขาเก็บเพชรปวก
เออห้องหนูคิดว่าห้องตัวนั้นแหละก็ยังเอออาเทนอยู่ในนี่ก็ใหญ่ก็บ่แม่นย่างลงไปเอา
อืม
แป๊บซี่
ไปต้นไม้ใหญ่ตัวนั้นอีก ต้นไม้ใหญ่ตัวนั้นนะตัวเห็นเมื่อก่อนนะ
อืม ห้องแรกเขาเก็บเพชรปวกอีแม่เอ้ยอีแม่บ่ได้ไปเอื้อย
อืม
อืม
มันหั้งเย็นอยู่ดอกบ่อนใดมันมีน่ะ
เออมันมันเป็นเนาะมันเป็น
มันมีห้องชื่ออ้าวห้องตัวนี้แล้วห้องเก็บเห็ดปวก
โอ้โฮเป็นย่าง
ห้องบ่แม่น
โซ่หาง
ย่างไปย่างมาอยู่
เบิ้งเบิ้งไป
หน่อไม้ก็ได้ในห้องตัวนั้นแหละเจ้าห้องมัน
นั่งลงนี่ นั่งลงนี่ นั่งลง
ขอเขาแบบนี้นะหาหยังก็
อืม
เขาไปเอาหน่อไม้ที่เขาโคตรใหม่อี
ขอหาน้ำม
ขอ
ตาจน
ขอหาน้ำหมอกน้ำไม้เด้อ
เรื่องของเรื่องนะ ที่มันอำอีเอื้อยน่ะเมื่อวานนี่นะ
เอาไปทุกเทื่อเขาขอเทื่อ
เรื่องของเรื่องนะมันก็สิซ้อมอีเอื้อยอยู่หั้นแหละ
เออ
แล้วบัดนี้เราออกมาวิทย์เด้เราออกมาวิทย์เบิดซุคนแล้ว
แม่นไผก็ออกมาเบิดเนาะ
เหลือแต่มันผู้เดียวอยู่ในหั้น
เออ
ไปเปื่อยๆปลาอยู่คนเดียว
อืม
ย่างกลับไปกลับมา
เฮากับบักดำบ่บ่ได้ห่างกันเนาะห้องกันอยู่
อืม
ไปนำกัน
บนฟ้าเทพอินทร์บ่
ย่างก็ไม่ต้าอายุตอนแรกกันลงไปเออว่าก็อาเทน
ห้องก็บ่ได้ยินได้เจ้าเอื้อนห้องใกล้ๆยังบ่
ก็มันบ่ได้ยินเห็นเนาะ
บ่ว่า
เฮารู้จักจุดหาอยู่
บ่ได้แม่นอัน บ่ได้แม่นอันอันเจ้าไปลงไรเวลาเอิ้นเจ้าหาหน่อไม้เขาไปหาก็หน่อไม้ได้ได้เยอะบ่ค้านอีกได้
เอาแม่ยก สลองอีเอื้อยพี่อาม
มันบ่ได้ยินนะไอ้ดำ
โดย ดำน้อยใหญ่และโยกมา
มันบ่ได้ยินแต่ว่านี่แหละ
อาโยกลอย
ฮะ
ว่างเห็นกันกับเจ้าแล้วก็ ย่างน้ำลังหมู่กับเมตา
เอาไก่มันส่งมันก็ยกยังเด้เนาะ
<laughs>
บ้านนี้ครับ
ไม่ใช่นกน้ำ
เอามาไอ้ดำเนี่ยนะ
ก็สิบุญคุณพ่อแม่หลายๆอย่างหั้นแหละ
อืม
เอิ้นออกไปครับบาทเดียว
กุ้งความสอยเนาะ
แม่น มันก็สิเพิกออกได้แม่
หมดดำ
แม่น
แม่ก็แสดงว่าหลายเติบมันฮ้องบ่ย้านฮอดเสียงอีแม่
เนาะ จนว่าเปิดเสียงก็บ่ได้
บ่สงสัยอีแม่ศีลตกจะไปหาเฮ็ดทั่วทีป
ขึ้นมา
นั่นแหละ <laughs>
<laughs>
มันบ่เป็นเอ็ดเป็นสาธารณะว่า
เอาขึ้นมานี้ แค่ได้เท่านี้นะมันแก้ใหม่ดูนี่
แม่เจียว
ของบ่ซินอัน
เออ
มันแก้ใหม่ดูตัวนี้เอาพักเอา
อันไหนลูกอันไหนจะใส่ยัง
บ่ลูกแล้วมาคิดทบทวนเบิ่ง
อยากได้ยัง
อยากได้ยังบอกแม่
มาคิดทบทวนเบิ่งแล้วมันแบบ
ได้ยัง
บอกแม่อยากได้ยัง
คันเครือเขาลงนี่มันบ่แม่นนะ
ฮะ
บ่แม่น
ใบตองบ่ เอาใบตอง
แกะแกะไอ้แคทแกะ
ป่ามันบ่ได้แม่
มันบ่พอ
มันรกก็จริงแต่มันบ่ได้กว้างเดะแม่ออกไปทางนั้นก็ทุ่งนาแม่เอ๋ย
เอาหน้า
เออนั่นแหละจ้ะว่ามันบ่พอสิว่าลงเนาะ
ลงมา
น้ำเอ้ย
เข้าไปเห็นต้นไม้ใหญ่อีก
เอาน้ำแข็งใส่จอกให้แหน่ก้อนหนึ่ง
แม่ความกว้างมันน่ะบ่ส่ำเราเดินโรงเรียน
อันดอดอันใด
แม่น
เออแล้ว
อ้ามัน ทะลุไปอันบ่อนนั้น
ได้จอกแดงมา
ทุ่งนาเขาเจ้าหั้นเดะ
เดี๋ยวเอ้ยจอก
อืม
ฮะ
นี่
เอามายัง เฮ้ยเฮ้ยจอกได้แล้วนะ
มันก็บ่พอควรว่าลงเนาะ
แม่น
มันก็บ่มีแนวมันก็สิมีแนวตัว
แต่มันรกมันมีห้อง
มันมีห้องสองห้อง
อืม
ที่คิดว่ามีห้องเดียว เออห้องตัวนี้ว่าห้องเขาเก็บเฮ็ดปวก
มึงเลิกลูกห้องมันบาทเดียวมันบอกว่าแจ้งควกโลด
ก็ย่างลง
บ่
ย่างลงไปย่างลงไปเอาบ่แม่น
มันก็สิ
ถามมันกว่า
บอบอมันเท่า
ในหนึ่งภาคมันบอก
เอาหน่อยเดียวพอ
มันจะคานตอบเนาะมันนี่นามันสิ
พอ
คันบ่ได้ยินก็สิได้ไปหากันอีก
ซ้ำ มันก็สิซ้ำอีนายทุ่มพี่ทิศอันผู้พี่เนี่ยบ่ถือไม่ได้อันพี่คุมลาเลย
อืม
แล้วพ่อมาแล้วว่าอีทุ่มจะแจ้งขวาโอ้ยโดดโกดกอดเราพ่อเฒ่าคอยก็เมื่อแน่เรา
น่ะไอ้แคทโอ้มันบ่งามเนาะไอ้แคทเนาะ
ย่านแต่เสียแล้วเนาะมัน
บ่เคยเรา
มันก้อนใหญ่
คือแต่
หัก
ใบตองผัดน้อย
หักลูกแล้วมีสติอยู่ใด
นี่เด้ก็เอาก้อนนี่ดิตองตัวนี้เนี่ยใหญ่
มันมีสติอยู่ใดแม่
แต่ที่แรกมันจะคลองอยู่
มีสติแล้วแต่มันอามมึงเลย
มันหักอำไปบ่ได้เนาะ
หากมันอำบ่เห็นทางออก
นั่นแหละเอาจังว่า
เออยามมันบ่เห็นทางออกสติน่ะสติน่ะเต็มร้อยอยู่
อันแรกเขาเรียกว่า
พี่อำ
ผีอำ
พี่เผือก
อย่ามันปิดทาง
ผีเสื่องผีอำ
มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกแม่มันแค่แกล้งเอื้อยซื่อๆมันก็บ่ได้ว่าสิอันนั้นดอก
เออมันก็บอกสิว่า สิว่าสิเอาไปอยู่ดอกนั่นเอามาแกล้ง
แม่น
เขาแม่นแท้แล้วเขาเป็นคนฮับเฮ็ดหยอกขนาดเนาะ
เอาง่ายคือซุมเราไปหลายโพด
อืม
เพิ่นจะสิตื่นไหมเอ้ย
เสียงสนั่นหวั่นไหวบ่
แต่ก็เอาไปไปอะไรกับเขาในห้างแล้วก็ออกมาเนาะ
เสียงสนั่นหวั่นไหว
งามเด้ดำเอ้ยเอาลงหลุมเด้อตัวเหลือง
แล้วเขาก็ไปเก็บเอาอันเฮ็ดละโงกคือกันบ่นั่นน่ะ
อ่าลงลุ่มเลยดำตัวใดนี่ตัวเรื่องหรือตัวใดนี่
เด้เออนั่นแหละตัวเรื่องคือกันนั่นแหละ
ดำอย่าไปปนนะ
ตัวเรื่องมันลงลุ่ม
ยังบ่ได้เห็ดมะพร้าวแต่หึเห็ดระดำ
หน้านี่โอ้งามได้ของ
มะพร้าวหรือทุเรียนนั่นจัง
ของเราตัวเรื่อง
ก็เรื่องเหตุการณ์เมื่อวานนี้ให้ฟังพี่น้อง
โตโตแก่นี่เด้
เออ ว่าเรื่องเหตุผลมันสิเป็นพี่น้องเอ้ยไปหาหน่อไม้ว่านนี่มันพะเล่าหกกะหกแทะหกว่า
เออมะพร้าวอยู่ลุ่มตัวเรื่องน่ะ เจ้าพื้นหนึ่งมัน
มันเลยเป็นจั่งซี้
แกะมือแค่
หกจนบ่เห็นที่หกจนบ่เห็นแดน
สองอันสามอัน ใบตองแต่ว่า
ไปตองกันแล้วกันแล้วอีหลีรอ
หกจนบ่เห็นที่เพิ่น ต่อไปมันก็สิ ต่อไปมันก็สิแปลนบัดนั้นแม่เอ้ย
เออ ต่อไปมันก็เป็นนั่น
แป้งว่าน้ำมันก็สิสิ้นอยู่แล้วไม่พวกนี้มันมาอีกเลย
มันมีต้นไม้ใหญ่ได้หั่นน่ะ
มันหกก็ยังบ่ทอเขาไปขุดกับปูแดงเนาะ
ประมาณสามอุ
อืม
เขาไปขุดกับปูแดงก็คือหกแท้
ย่างว่าสิย่างไปหา อาเอาห้องตัวนี้มันจะมาอาก็อยู่ในบ้าน
อีเอื้อยบ่แม่นอีเอื้อยลงไปบ่อนนั้นต้นไม้บ่อนเราเก็บอันเห็ดปวกหั้นบ่จัก
สุดทำอิฐนะนะ
อือ
ตอนแรกหนูคิดว่าห้องตอนนั้นมันมีอีกห้องหนึ่งมันมีอีกห้องหนึ่งได้คุณอาวสองห้อง
โอ้ยเออแค่ <laughs> เขาเดี๋ยวอย่างงาม
ก็ลงไปในสวนข้างแถวเขาสวนเขาหั้นแหล้วก็ลงไปในก็ว่าก็อาเทนอุอามันบ่ได้มีอาเอาบ่ได้จ้ะ
ย่างตามหลังมางงๆครับ
ก็ย่างก็ปานหากันถึงอาเทนก็มีฮะเนี่ยก็สิย่างไปหาเลา
อืม สงสัยมันลงไปบ่อนโพดนั่นเห็ดปวก
ย่างแนวใดก็บ่เห็น
มันมีต้นไม้ใหญ่นะหั่นน่ะ
คนเฮ็ดปวกมันใกล้เที่ยงหมดที่เราเก็บนะ
ก็บ่ได้ใกล้แหละอยู่ในดงพู้น
ว่าหนูย่างออกมาน่ะว่าเก็บเห็ดปวก
อ้าวบ่อนใดอีกซั้นน่ะ
เอา
มันห้องอีกทาง
ดำ
ยับไปทางนี้น่ะคุณอาว
แล้ว
ว่าเราเก็บเห็ดปวกนั่น
เอามาใบนะ
ในแคมป์สวนดอกโมเขานี่
ดำเอาใบนะมาให้
บัดนี้ไผไปก็มีสติ
แม่นมันเป็นบทเรียนเนาะ
ในดอนตัวนั้นน่ะ
แล้วไอเด็กไอ้แค่
เป็นบทเรียนว่ะ
เบิดซุดอนหั้นแหล้วบ่แม่นว่าสิ
จะเอาบ่
เออ มันก็
ให้มีสติให้ย้านเบิดซุดอน
อ่ะวันก่อนน่ะก็เข้าไปอยู่กับอาเทนในต้นไม้ใหญ่นะอาเทนน่ะบ่เห็นต้นไม้ใหญ่นะเทนหยังเลาะๆเบิ่ง
ถ้ามีสติบ่อยขาดสติสตัง
ก็เรื่องราวเมื่อวานนี่ผีอำอีเอื้อย ก็เลยมาเว้าแก้หน้าว่า ข้ามเครือเขาหลง ที่จริงมันไม่ใช่ เจ้าที่หั้นแหละ เจ้าที่หรือว่าผีป่า
มันก็สิผีป่า
เว้าพื้นผีก็มันก็มีผีร้ายผีดีคือกันนั่นแหละเนาะ
โดย ก็คือคนเฮาเนี่ยผีก็ได้
นี่แม่ แม่น
ผีหายผีดี
บางทีผีบ่มีศีลก็มี
เออ
นั่นเด้ ว่าผีผีนี่เขามีศีลเด้อ
โอ้มันยังงามไม่ดำมันขี้ร้ายนะ
โอ้ยเขา
ผีบางโตเขาเจ้ามีศีลได เนาะอีแม่
แม่น
เม
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง รุ่นเลขบัดนี้
โดย